ไม่มีสติมันก็ไปกับความคิดหมดนะ
ครับ
มันก็กลัวล้มกลัวตายได้ก็ห่วงนู่นห่วงนี่สารพัดห่วง แต่ถ้าเรามีสติอยู่กับตัวมันก็ไม่ห่วงนะมันจะตายเมื่อไหร่ก็พร้อมเสมอ เพราะเราเรียนรู้อยู่แล้วว่าต่อไปมันจะต้องตายเรารู้ก่อนที่เราจะตายอยู่แล้ว ว่ามันจะไปยังไงมันจะเป็นยังไงเราเรียนรู้ใจของเราอยู่แล้ว
หลวงพ่อคะอย่างนี้หนูไม่ต้องไปนั่งสมาธิจนให้ แบบมีเวทนาผ่านเวทนาไม่จำเป็นนะคะ
มันก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าจะลองเอาวิธีนั้นก็ได้แต่จริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องก็ได้
ให้มันอยู่ที่สติต่อเนื่องรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานี่เองความเพียรนะ
ค่ะ
แต่วิธีนั้นก็ใช้ได้ถ้าจะว่าเรา
ถ้าหนูจะทดสอบตัวเองทดสอบความเพียรตัวเองนั่นแหละค่ะเพราะว่าเวทนามันโอ้โห
เราเอาตายเป็นตายกูอย่างนี้ก็ได้ก็ลองดูเอาตายเป็นตายวันนี้เอากูไม่ตายก็ให้มันรู้ไปรู้ให้มันตายเป็นไหนถึงไหนถึงกันเอาไง
ชั่วโมงกว่าก็แย่แล้ว เหมือนจะลองสู้สักอะไรสักครั้งหนึ่งประมาณนั้นใช่ไหมคะแล้วแต่
นั่นแหละก็ไล่ไปที่ใครเป็นคนทุกข์กับขามันปวดเด้อมันบอกว่ามันปวดไม่ไล่กันไปอยู่งั้นก็ได้ถ้าใจเราสู้นะ
ถ้าเราจะสู้ส่วนมากจะไม่สู้เขาเท่าไหร่
ถ้าไม่สู้เราก็มาเอาวิธีนี้ก็ได้
อันนี้นี่ค่ะ
แต่วิธีนี้เนี่ยมันก็ได้เหมือนกันหมดนั่นแหละแล้วแต่ใครถนัดวิธีไหน
หลวงพ่อคะอย่างนั้นถึงตอนที่เราจะตายถึงเวทนาเขามีมากส่วนมาก
เนาะก็ มากไปมากเลยจนตายอ่ะ
จนบีบเรา
จน
บีบเรา
มันบีบมาจนตายนั่นแหละ
เจ้าค่ะแต่ทีนี้ถ้าถึงเวลานั้นถ้าสติเราตามทัน มันก็ไม่ต้องไปสนใจ
มันก็ไม่หวั่นไหว
ไม่อ๋อใจเราจะไม่หวั่นไหว
มันก็ไม่สะทกสะท้านหวั่นไหวเพราะเราเรียนรู้จบมาก่อนที่มันจะตายแล้วเรารู้หมดแล้ว
อ๋อ อ๋อเราผ่านตรงตัวตายนั้นมาแล้วใช่ไหมคะ
มันรู้หมดแล้ว มันก็ไม่ใช่เราตายอยู่แล้วมันไม่เป็นเราอยู่แล้วเนี่ยกายอันนี้ก็ไม่เป็นเราอยู่แล้ว
อ๋อเราเลยไม่ยึด
ก็มันวางได้ตั้งแต่ยังไม่ตายแล้วมันรู้ก่อนหน้านั้นแล้วอันนี้ไม่ใช่เรา แล้วมันจะไปหวั่นไหวกับอะไร
อืม
ก็กายไม่ใช่เรามันเกิดแล้วดับเนี่ยมันเป็นธาตุสี่ มันก็ต้องแตกสลายเพราะมันไปตามสภาพของมัน
เรารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้
แล้วจิตอันนั้นผู้รู้ไอ้ตัวรู้นั้นมันไม่ตายก็รู้อยู่แล้วจะไปกลัวอะไรเนี่ย ก็พร้อมเสมอเมื่อไรก็ได้ไง
อยู่กับผู้รู้ใช่ไหม
มันก็รู้อยู่กับรู้เนี่ยธาตุรู้
ธาตุรู้
ธาตุรู้อันนั้นเนี่ยมันจะไม่มีตัวมีตนไม่มีเราอยู่ในนั้นนะ ไอ้ผู้รู้ผู้หลงนั่นยังมีเราอยู่นะถ้า ภาวนาไปจนเหลือแต่ผู้รู้อันนั้นมันจะมีเราอยู่ในผู้รู้อันนั้นอยู่ มันต้องทำลายผู้รู้อันนั้นจนเหลือแต่รู้ที่เป็นอิสระจากรู้อันนั้น จากผู้รู้อันนั้นเนี่ยมันถึงจะหมดปัญหา เป็นอิสระเป็นรู้ที่อิสระ ไม่มีเจ้าของไปยึดไปถือไม่มีใครไปยึดไปถืออีกรู้ รู้เป็นอันหนึ่งเดียวอย่างนั้น เขาเรียกรู้เป็นหนึ่งเดียว เป็นเอกเทศหนึ่งเดียวไม่เกี่ยวข้องกับอะไร ไม่ไปสุขกับใครไม่ไปทุกข์กับใครเฉยอย่างเดียวรู้อันนั้นนะ
รู้อันนี้จิตก็เบากายก็เบา
มันก็ไม่ยึดถือแล้วอะไรก็ไม่มีมันไม่มีเราแม้แต่รู้อันนั้นก็ไม่ใช่เราแล้วมันก็ไม่เป็นเราอันนั้นนะมันรู้ มันไม่มีเจ้าของ มันเป็นอิสระของมันอยู่นะ เป็นเอกเทศเป็นอิสระไม่มีเจ้าของไม่มีใครไปยึดว่ารู้อันนั้นเป็นเราเราเป็นรู้อันนั้น มันเหนือหมดเหนือทุกสิ่งอย่าง เหนือสมมุติทุกสิ่งอย่าง นั่น เนี่ยมันเรียนรู้อย่างนั้นจบแล้วแล้วมันจะไปหวั่นไหวอะไรกับความตาย ก็มันรู้หมดแล้วอันนี้ไม่ใช่เรากายอันนี้มันก็เป็นธาตุสี่ มันจะต้องแตกต้องสลายไปตามสภาพของมัน เรียนรู้ก่อนที่เราจะตายแล้วใช่ไหม
เรารู้จักตรงนั้นมาแล้วนะ
เราเรียนรู้
ถึงเวลาจริงๆก็ฉันรู้จักเธอแล้ว
นั่นแหละ เราดูกายดูใจของเราอยู่ตลอดเนี่ยตั้งแต่เราฝึกมารู้สึกตัวไป มันก็เรียนรู้จนจบนะ เรียนรู้กายรู้จิตจนจบรู้เห็นตามเป็นจริงของมันก็ไม่ไปหลงมันอีก มันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นนะ มันก็สักแต่ว่าหมดนะ ก็ไม่มีอะไรเป็นไปเป็นเจ้าของมัน ไม่มีตัวมีตนไม่มีใครไปยึดไปถือ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันแต่ก่อนนะ เราเป็นอิสระของมันอยู่ มันก็ทำไปอย่างนี้นะต่อไปมันจะเป็นอย่างนั้นเองฝึกสติรู้สึกตัวไปเรื่อยๆมันจะเป็นงั้นของมันเอง ตัวตนมันจะเบาไปเรื่อยอุปทานเคยยึดมั่นถือมั่นมากี่กับกี่กันมันก็จะค่อยหมดค่อยเจ้า ค่อยเบาค่อยบางค่อยจางออกไปเรื่อยจนหมดตัวหมดตนนั่น ก็อยู่ที่สติเราอันเดียวทำให้มันต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับมันต่อเนื่องสติรู้ตัวเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา เผลอรีบเอากลับมารู้ พอมีสติแล้วก็เป็นปัจจุบันตลอดนะถ้าเผลอสติมันถึงจะไปเป็นอดีตอนาคต ส่งจิตออกนอกนะเผลอมาอะไรก็ส่งจิตออกนอกมานะ กิเลสจูงจมูกไปทันที อยู่ที่สติอันเดียว ไม่ได้ยากได้เย็นนะทำได้ตลอดเวลาทุกอิริยาบถตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ เว้นไว้แต่หลับเท่านั้นที่ทำไม่ได้เมื่อหลับก็ปล่อยให้มันหลับไปตื่นมาก็สติรู้ตัวทันทีอีกนะ มันอยู่อย่างนั้นวนเวียนเป็นวัฏจักรอยู่งั้นมันจะไปไหนกิเลสจะหนาขนาดไหนก็ทะลุได้หมดแหละ อยู่ที่ความเพียรสติต่อเนื่องนี่คือความเพียร ไม่ได้ยากอะไรเลย ที่มันยากเพราะเราไม่รู้วิธี เราก็มัวแต่นั่งหลับตาบริกรรมเอาแต่เน้นแต่ความสงบมันเลยติดแช่อยู่ในความสงบบางคนก็20-30 ปีก็อยู่นั่นไม่ได้ไปไหนสักที ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ แต่ถ้ามามีความสงบอย่างนั้นแล้วมาฝึกสติรู้ตัวอย่างเงี้ยโอ้ไปไวเลย มีฐานของความสงบอยู่แล้วมาฝึกสติแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะไปเห็นทันความคิดแล้วไปเห็นมันคิดเห็นมันโกรธแล้วทีนี้ ก็งานเบาแล้วงานเบาแล้ว สั้นเข้ามาแล้วการเกิดตายสั้นเข้ามาเรื่อยแล้ว อยู่ที่สติอันเดียวนี่แหละไม่มีมาก ไม่ใช่ของยาก
อันนี้เป็นหัวใจของพุทธศาสนาเลยนะครับ ตรงประเด็นตรงเป้าเอาซะแบบ
นี่แหละมันทางตรงไม่ได้อ้อมเลยอันนี้ตรงอย่างเดียว ไม่ไปปลีกไปแวะติดความสงบไม่ไปปลีกไปแวะไปเห็นนิมิตบ้าไปกับนิมิตนั้นไม่เห็น ไม่บ้าไม่ไปหลงผู้รู้อีกไปเข้าหาผู้รู้แล้วก็ไม่ติดผู้รู้ ทำลายผู้รู้นะเหนือผู้รู้ไปทีนี้ เป็นอิสระอย่างนี้ มันเป็นอิสระ หลวงปู่ชาก็ว่าเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือเกิดเหนือตาย นอกเหตุเหนือผลท่านก็ว่า มันก็เหนือไปหมดมันก็เป็นอิสระเป็นเอกเทศ มันก็เป็นหนึ่งอยู่ตลอดหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวเลย ไม่ ข้องไม่เกี่ยวกับอะไรหนึ่งเดียวเด่นอยู่ตลอด เด่นสงบอยู่ตลอดนั้น เกิดจากสติอันเดียวเนี่ย ฝึกไปเรื่อยๆจนเป็นมหาสติ มหาสติปัฏฐานสี่ท่านบอกไว้7 วัน 7 เดือน 7 ปีเห็นไหม เราได้ยินแต่ชื่อนะ7 วัน 7 เดือน 7 ปี เราจะไม่เชื่อว่า7 วันจะไปเสร็จได้ยังไง คนมี บารมีพร้อมมาก็อาจจะ7 วัน หรืออาจจะเดือนหนึ่งก็ได้ จะ2 เดือน 3 เดือนก็ได้จนถึง7 เดือนไง ใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างช้าที่สุดก็7 ปี ถ้าทำสติต่อเนื่องไปอย่างที่บอกนะอย่างช้าที่สุดใน7 ปี เนี่ยช้าสุดแล้ว คนทำบ้างไม่ทำบ้าง7 ปีนะ แต่ถ้าทำต่อเนื่องไปนี่ไม่ถึง7 ปี สติต่อเนื่องเผลอรีบเอามารู้เผลอรีบเอามารู้นี่จะไม่ถึง7 ปี ถ้าอยู่เนี่ย7 เดือน 7 ปีนี่นะ
มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยเจ้าค่ะ
เนี่ยของจริงก็คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งที่เอามาพูด ท่านก็บอกว่าไว้เองสติปัฏฐานสี่ใครมีสติไปในกายเวทนาจิตธรรม7 วัน 7 เดือน 7 ปีท่านก็บอกเนี่ยยังต่ำพระอนาคามี ไม่งั้นกับพระอรหันต์เท่านั้นเองโสดาสกิทาคาท่านไม่ได้ว่าไว้ เพราะถ้าสติต่อเนื่องมันจะไปไหนเอ้าเราเดินไม่หยุดมันต้องถึงจุดหมายปลายทาง ไม่ใช่เรา เผลอไปทั้งวันนี้ก็ไม่ถึงให้แล้วไม่เดิน เดินไป 4-5 ก้าวกูก็หยุดไปได้ 4-5 ชั่วโมงกูก็เดินอีกก้าวนึงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถึงให้ก็เผลอสติอยู่เรื่อยสติไม่อยู่กับตัว
ค่ะถึงหลายปีมาก็ยังไม่นี่เพราะว่า
มันไม่ต่อเนื่อง
ไม่ต่อ
มันเดินไม่ต่อเนื่องมันเลยไม่ถึง
เจ้าค่ะ
นะมันขาดความต่อเนื่อง เราต้องฝึกให้มันต่อเนื่องเดินให้มันต่อเนื่องมันจะถึงจุดหมายปลายทางเอง เราไม่ต้องไปเรียกไปร้องจุดหมายปลายทางอยู่ไหนมาให้ถึงไวๆหน่อยเราไม่ต้องเรียกร้องถ้าเรามีสติต่อเนื่องเดินต่อเนื่องเดี๋ยวถึงเอง ไม่ต้องไปเรียกไปร้องเดี๋ยวถึงเอง รู้เองเห็นเองเป็นเองหายสงสัยขึ้นมาเอง พุทธเจ้า ไม่ได้ผูกขาดไว้องค์เดียวแล้วคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นของกลาง ใครเดินตาม ที่ท่านบอกชี้ไว้เนี่ยทำตามคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยไป รู้ไปเห็นไปเป็นไปเหมือนกันหมดนะ ถ้าเราทำต่อเนื่อง รู้ได้หมดไม่เกี่ยวกับพระกับชีอะไร ไม่เกี่ยวกับพระเณรเถรชีฆราวาสญาติโยมก็เป็นพระได้หมด ถ้าทำถูกทางมรรคของพระพุทธเจ้าแล้ว ทางมรรคของพระพุทธเจ้าก็มีสติในกายไง แล้วก็มีแต่กายกับจิตนี่แหละแล้วไม่มีอะไรมากกายกับจิตรูปกับนามเท่านั้นเอง แล้วก็รู้อยู่ที่กายตลอดมันเคลื่อนไหวไปไหนแล้วก็รู้เห็นมันรู้กาย รู้กายของหยาบไปแล้วทีนี้มันจะเข้าไปเห็นจิตจะไปทันความคิดเห็นไหม ก็แค่นั้นก็มีแต่กายกับจิตเนี่ยคำสอนพระพุทธเจ้ามีที่ชี้มาหากายหาจิต เราเห็นรู้กายแล้วเข้าไปหาจิตแต่ทันความคิดเนี่ย พอมันทันความคิดเราก็ไม่ไปกับความคิดทันมันไม่ไป ทันความโกรธก็ไม่ไปโกรธกับมันนะ แต่ก่อนเราไม่ทันแล้วก็ไปโกรธกับมันเมื่อโกรธขึ้นมาก็ไปกับมันทันที สติไม่ทันนั่นแหละเขาเรียกสติไม่ทัน สติทันแล้วความโกรธก็ไม่จูงจมูกไม่ได้นะ โกรธมาก็ไม่ไปกับมันรู้ทันนะ กิเลสก็ใช้งานไม่ได้แต่การเป็นขี้ข้าน้อยลงนะทีนี้ ทุกข์ก็เบาลงเป็นขี้ข้ากิเลสน้อยลงเท่าไหร่ทุกข์ก็เบาลงเท่านั้น เราทุกข์พอเราไปเป็นขี้ข้ามันเขาจูงจมูกไปทั้งวัน สติไม่ทันเองเผลอใช่ไหมนะ เผลอต่อเนื่อง กิเลสก็เป็นขี้ข้ากิเลสต่อเนื่อง ถ้าจะมีสติรู้ทันต่อเนื่องการเป็นขี้ข้ากิเลสก็น้อยลงต่อเนื่องเหมือนกัน มันเป็นไง มันไม่ได้ยากอะไร อยู่ที่เราจะทำ ต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องจะทำจริงหรือไม่จริงนั่นแหละ ถ้ายังเสียดายการเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลสอยู่ก็เป็นขี้ข้ามันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนั่นแหละถ้า เราสติต่อเนื่องกับการเป็นขี้ข้ากิเลสก็น้อยลงต่อเนื่องไปเรื่อยเหมือนกัน ภพชาติการเกิดตายก็สั้นเข้าสั้นเข้า เดี๋ยวก็ตัวตนก็หมดไปแล้ว แค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไร ยากหรือเปล่าที่พูดให้ฟังนี่ยากไหม
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากค่ะต้องแต่จะมียากตรงที่แบบว่าความทนไม่พอ
ไม่ยาก นั่นแหละทำให้ต่อเนื่องก็ไม่เคยไม่เป็นไรก็เผลอก็เอามารู้ตัวก็แค่นั้นเองไม่ต้องไป โกรธไปเกลียดให้มันหรอกไม่ต้องไปหงุดหงิดให้มันมันเผลอไปก็แค่เอามารู้ตัวเหมือนเดิมเหมือนนั้นเอง เผลออีกก็มารู้ตัวอีกแค่นั้นเดินก็รู้ว่าตัวเองเดินทำอะไรอยู่ก็รู้อยู่กับการทำของเรา
รู้ขึ้นมาคือการเดิน
นั่นแหละ
คือการก้าวเจ้าค่ะ
นั่นแหละมีสติเมื่อไหร่คือเดินอยู่เมื่อนั้น เผลอสติเมื่อไหร่คือหยุดเดินนั่นแหละ ที่มันไม่ถึงจุดหมายไปปลายทางเพราะเราหยุดเดินเพราะเราเผลอนี่แหละ
หยุดนี่แหละ หยุดบ้างหลับบ้าง
นั่นแหละนั่นแหละมันเลยไม่ถึงสักทีทีนี้จุดหมายปลายทางเลยไม่ถึงสักที
เลยไม่ถึง
แต่ถ้าสติต่อเนื่องเมื่อไหร่เป็นมหาสติเมื่อไหร่จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
อย่างที่เขาบอกว่าจนเขาไม่ต้องไอ้นี่ละ มันเป็นมหาสติก็คืออัตโนมัติแล้ว
มันก็เป็นเองโดยหลักธรรมชาติไม่มีการบังคับแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราจึงต้องบังคับมันเพราะมันเผลอเราก็เอากลับมารู้อีกเนี่ยมันบังคับมันอยู่
ตอนนี้
แต่ถ้ามันมีเป็นอัตโนมัติเป็นมหาสติงั้นแล้วมันทำงานเองโดยหลักธรรมชาติ
มันเขาแข็งแรงพอแล้วเขาก็ทำของเขาตอนนี้หนูอ่อนแออยู่เจ้าค่ะรู้งานแล้วขอรู้งานเจ้าค่ะ
มันรู้งาน เขาเรียกมันรู้งานแล้ว มันจะเราก็ปล่อยให้มันทำงานไป เราดูมันทำงานไปเท่านั้นเองพอหมดงานแล้วมันก็หมดหน้าที่แล้วทีนี้ สติสมาธิปัญญาก็หมดหน้าที่เพราะไม่มีงานให้มันทำ ถ้าเป็นไฟก็ดับแล้วเพราะมันไม่มีเชื้อให้มันไหม้เนี่ยมันก็จบแค่นั้น ไม่ได้ยากอะไร ปอกกล้วยกินยังยากกว่าอีก ถ้าทำถูกวิธีนะแต่ทำไม่ถูกวิธีทำจนตายก็ไม่เป็น
ใช่เจ้าค่ะ
มัวแต่เน้นความสงบอยู่นั่นตายทิ้งเปล่าๆก็เดินวนเดินเวียนอยู่ที่เดิมกลับก็เดินไปก็เดินมาก็กลับมาที่เดิมก็ไม่ถึงไหนสักที วนเวียนไปอย่างนั้น ต้องเดินไม่หยุดไม่หย่อน มีสติรู้ตัวทั้งวันนี่คือเดินไม่หยุดไม่หย่อนเดี๋ยวก็ถึงเองจุดหมายปลายทาง ไม่มีอะไรยาก